สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Daily นะคะ ประจำเช้าของวันจันทร์ค่ะ จันทร์ที่ 5 มิถุนายน 2563 พบกับคุณพิชยุทธและดิฉันณทิพย์ระดาค่ะ
ยังคงสดใสต่อเนื่องนะครับตลาดหุ้นไทยวันศุกร์ว่าปิดบวกขึ้นมาแบบเซอร์ไพรส์แล้วนะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
25 จุดเกือบๆนะครับ
ค่ะ
วันนี้ยังคงเดินหน้าบวกได้ต่อนะครับจากข่าวดีเรื่องของตัวเลขการจ้างงานในอเมริกาที่ออกมาดีนะครับการปลดล็อกดาวน์ในหลายๆเมืองเนี่ยก็ทำให้ตัวเลขนั้นเซอร์ไพรส์เลยทีเดียวสำหรับการจ้างงานนอกภาคเกษตรในเดือนพฤษภาคมนะครับจากที่ประเมินเอาไว้ว่าน่าจะติดลบเนี่ย
ค่ะ
8.3 ล้านปรากฏว่าไม่ใช่แค่ไม่ติดลบเพราะเขาบวกถึง 2.5 ล้านคนทีเดียวนะครับ
อ๋อค่ะ
และตัวเลขนี้ก็ทำให้อัตราการว่างงานลดลงอย่างมีนัยสำคัญครับจากเดิมที่ประเมินเอาไว้เกือบๆ 20% เหลือแค่
ค่ะ
13.3 คุณแมน
อ่า
ทำให้บรรยากาศนั้นกลับมาดูดีอีกครั้งนะครับประกอบกับเรื่องราวของ
ค่ะ
OPEC Plus ที่ประชุมกันแล้วก็ลดกำลังการผลิตมากกว่าคาดด้วยน้ำมันก็ขึ้นตลาดหุ้นก็เลยบวกแรงมากๆเมื่อคืนวันศุกร์นี้
ค่ะ ใช่ค่ะ แน่นอนนะคะว่าตัวเลขที่รายงานออกมาเนี่ยนะคะ มันมีข้อความแนบท้ายอยู่เล็กๆนะคะ ระบุบอกว่าอาจจะมีการจัดอันดับหรือว่าจัดประเภทของบุคคลที่ว่างงานเนี่ยคลาดเคลื่อนกันไปนะคะ
ครับ
ซึ่งอาจจะทำให้ตัวเลขนั้นสูงกว่าที่ 13.3% ได้ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ นักลงทุนณปัจจุบันนี้นะคะเขาไม่สนใจแล้วว่าเศรษฐกิจนั้นนะคะ
ครับ
จะมีตัวเลขออกมาที่ระดับเท่าไหร่ แต่สนใจว่าฟื้นตัวจากระดับต่ำสุดแล้วนะคะ ดังนั้นบรรยากาศของการลงทุนในเช้าวันนี้ในตลาดโซนเอเชียบวกคึกคักสดใสแหละค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีการรายงานตัวเลขการติดเชื้อของผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือว่าโควิด -19 ในเกาหลีใต้เพิ่มขึ้นก็ตามนะคะ บรรยากาศเหล่านี้ส่งผลมาต่อตลาดหุ้นไทยด้วย จะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน Trade Time ค่ะ Trade Time เช้าวันนี้พูดคุยกันกับคุณเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมค่ะ ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการสายงานวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสค่ะ
สวัสดีครับพี่เทิดครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมบวกแรงแล้วก็เร็วขนาดนี้นี่เอเชียพลัสเรา
ค่ะ
ครับ
แนะนำกันยังไงดีครับเนี่ย
ครับ จริงๆเราบอกว่าตลาดที่วิ่งขนาดนี้นะครับมันเหมือนกับเราขับรถด้วยความเร็วประมาณสัก
ครับ
170 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
โอ้โห โอ้
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ครับ
คนที่ถ้ายังไม่ได้ขึ้นรถนะครับผมว่าก็คงต้องคิดประเมินความเสี่ยงพอสมควรนะครับ
ครับ
ค่ะ
ส่วนคนที่อยู่ในรถแล้วเนี่ยก็คงต้องมานั่งดูว่าเอ๊ะเราจะลงป้ายไหนดีนะครับ เพราะจริงๆที่ราคาตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็น valuation ที่ ดูแล้วผมว่าไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่ เพราะว่าตัว PE เนี่ยมันวิ่งทะลุ 22 เท่าขึ้นไปแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยกระแสเชิงบวกเนี่ยยังเข้ามาต่อเนื่องเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องตัวเลขอัตราการว่างงานในสหรัฐนะครับ
อืม
ซึ่งมันดีกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะครับ แล้วก็ตัวเลขการส่งออกที่จีนนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีการทิ้งไว้นิดนึงตรงที่ว่าถ้าไปดูตัวเลขส่งออกจีนเนี่ยลบ 3.3 น้อยกว่าที่คาดจริงนะครับ แต่ว่า Import เนี่ยลงไปตั้ง 15-16% นะครับซึ่งผมว่าอันนี้เนี่ยมันก็เป็น
ครับ
indicator ที่จะเอาวิ่งต่อไปข้างหน้านะครับ ดูว่าสัญญาณเนี่ยจะเป็นยังไง นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะถูกกระแสเนี่ยผลักดันขึ้นไปต่อเนื่องได้นะครับเพียงแต่ว่ายังไงก็ตามนะครับเวลาเข้าไปลงทุนช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยหนึ่งเนี่ยประเมินความเสี่ยงให้ดีนะครับว่าเรารับความเสี่ยงตรงนี้ได้ไหมกับขบวนรถที่วิ่ง 170 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับ
นะครับแล้วก็อีกขาหนึ่งนะครับถ้าหากว่าเรามีกำไรแล้วเนี่ยพยายามใช้กลยุทธ์ในการที่จะตั้งจุด
ค่ะ
stop profit เนี่ยล็อกกำไรไว้เป็นช่วงๆไปนะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับถ้าหากว่ามองภาพนี้นะครับในเชิงเทคนิคเนี่ยเราคิดว่าแนวต้านนะครับที่เราจะเห็นเนี่ยจุดแรกนะครับแถวๆบริเวณสัก 1,450 จุดนะครับแล้วถ้าผ่านไปได้เนี่ยระดับถัดไปนะครับก็คงอยู่แถวประมาณสัก
ครับ
1,475 ถึง 80 จุดครับ
อืม
ค่ะ PE ที่ 22 เท่าแบบนี้เนี่ยนะคะถือว่าอาจจะเป็น New Normal หรือเปล่าคะเพราะว่าตอนนี้สภาพคล่องก็ล้นโลกอัตราดอกเบี้ยก็ค่อนข้างต่ำด้วยอะค่ะมีโอกาสไหมคะว่าอาจจะเป็น
ครับ
New Normal ที่ทำให้นักลงทุนเนี่ย พร้อมที่จะซื้อของแพงอยู่เสมอค่ะ
ครับจริงๆเรามองภาพตรงนี้เนี่ยเราใช้เครื่องมือตัวหนึ่งนะครับที่เรียกว่า Market Earning Yield Gap นะครับซึ่งมันเป็นการวัดอัตราผลตอบแทนที่เป็นผลต่างนะครับระหว่างผลตอบแทนของตลาดหุ้นนะครับแล้วก็พันธบัตร1ปีนะครับก็ถ้ามองมุมนี้นะครับ
ครับผม
ก่อนหน้านี้เราเคยบอกว่าตลาดเนี่ยถ้าเป็น normal แบบเดิมๆเนี่ยมันเคยเทรดประมาณสัก18เท่าไม่ใช่ครับประมาณสัก16เท่านะครับทีนี้ถ้าหากว่าดอกเบี้ยลงมาต่ำๆขนาดนี้เนี่ยแกลบที่มันจะวิ่งขึ้นไปนะครับ เราคิดว่าจะเทรดได้ประมาณสัก 18-19 เท่า
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามองมุมนี้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างจะเป็นอะไรที่สูงนะครับถ้าดูค่าเฉลี่ยนะฮะ แกลบที่ผมพูดถึงเนี่ยเฉลี่ยย้อนหลัง10ปีนะครับอยู่ที่ประมาณสัก 4.26% นะครับ
อือฮึ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเหลือไม่ถึง
ครับผม
4% แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นสัญญาณเหมือนกันครับ
อืม ครับผมถ้าอย่างนั้นแล้วในบรรยากาศแบบนี้แน่นอนว่ามีทั้งคนที่ขึ้นรถทันแล้วรอลงป้ายไหนอยู่เนี่ยนะครับกับคนที่ขึ้นรถไม่ทันครับพี่เทิดครับแนะนำคนใน2กลุ่มนี้ยังไงดีครับพี่เทิด
ครับ ครับก็คงต้องหนึ่งคนที่ยังไม่ได้มีของอยู่เนี่ยนะครับผมดูว่าถ้าจะเข้าไปนะครับพยายามหาหุ้นที่ดูแล้วเนี่ย
ครับ
defensive นิดนึงนะครับหรือว่าราคาที่มันมีการ
อือฮึ
laggard อยู่นิดนึงนะครับซึ่งเท่าที่เรามองเนี่ยเราก็ยังพอเห็นนะครับ choice ที่เลือกได้บางตัวนะครับอย่างเช่นตัว TVO นะครับแล้วก็ตัว STEC นะครับหรืออาจจะเป็นตัวค้าปลีกอย่าง CPALL ซึ่งผมมองว่าถ้าอย่างจะเข้าไปเนี่ยก็อาจจะเป็นอะไรที่ความเสี่ยงน้อยหน่อยนะครับส่วนถ้าหากว่า ขึ้นไปแล้วนะครับแล้วก็รอดูว่าทิศทางจะเป็นยังไงเนี่ยผมคิดว่ากลยุทธ์การตั้ง stop profit เนี่ยน่าจะทำงานได้มีประสิทธิภาพดีครับก็คือว่าถ้าปรับตัวย่อลงมาถึงจุดที่เราตั้ง stop profit ไว้เนี่ยก็ทยอยขายทำกำไรก็ได้นะครับซึ่งจะเป็นกลไกในการที่จะทำให้เราไม่
ครับ
ไอ้กำไรที่เราเคยได้มาเนี่ยไม่หายไปเฉยๆนะครับ
อืมครับผม
ค่ะถ้าหากว่าเราดูกลุ่มหนึ่งที่มาพร้อมกับความคาดหวังในการฟื้นตัวของเศรษฐกิจนั่นก็คือกลุ่มพลังงานนะคะทิศทางราคาน้ำมันดิบก็ปรับเพิ่มขึ้นจากช่วงที่ลงไปต่ำสุดเนี่ย
ครับ
สักประมาณ 2-3 เท่าได้แล้วเราประเมินปัจจัยนี้ต่อหุ้นในกลุ่มพลังงานมีโอกาสขยับขึ้นไปได้อีกไหมคะ
ครับ ครับก็จริงๆถ้ามองในกลุ่มพลังงานเนี่ยนะครับราคาขึ้นมาก็ถือว่าร้อนแรงพอสมควรนะครับถ้าเราไปดูตัว index ของพลังงานเนี่ยตอนนี้ประมาณ 23,583 นะครับเราคิดว่าแนวต้านคงบริเวณใกล้ๆ 24,000 จุดนะครับทีนี้ถ้าดูเป็นตัวๆไปนี่นะครับผมว่าหุ้นอย่างปตท.นะครับผมว่าเป็นอะไรที่ยังพอที่จะซื้อลงทุนได้เพราะราคาตรงนี้เนี่ย dividend yield ประมาณ 3% เศษๆนะครับคงต้อง
อืม
selective ไปนะครับแต่ว่าหุ้นในกลุ่มพวกโรงกลั่นเนี่ยหลายตัวนะครับราคาเนี่ยวิ่งขึ้นไปค่อนข้างจะร้อนแรงนะครับแล้วก็รวดเร็วจนเกินไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คงต้องรอให้ย่อตัวลงมาก่อนครับ
ครับ อือฮึ ครับผมในขณะที่กลุ่มธนาคารเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่อาจจะขึ้นมาในสัปดาห์ที่แล้วแล้วสัปดาห์นี้เริ่มจะเห็นการย่อนะครับหลายคนบอกว่าต้องรีบลงป้ายนี้หรือยังครับพี่เทิดครับกับกลุ่มแบงก์ใหญ่ครับเนี่ย
ครับถ้ากลุ่มแบงก์ใหญ่เนี่ยนะครับเราเห็นวิ่งขึ้นมาเนี่ยบางตัวนี่ขึ้นมา20กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าหากว่าเป็นการทำ
ครับ
trading ในระยะสั้นเนี่ยนะครับผมว่าเป็นบริเวณที่หาจุด take profit ได้นะครับแต่สำหรับที่เป็น
ครับ
long term investor นะครับสมมุติว่าผมซื้อ BBL มาเนี่ยตั้งแต่ต่ำกว่า110 บาทนะครับถ้าไม่อยาก
ครับ
take profit จะถือต่อยาวๆก็ได้นะครับแต่ถ้ามองในแง่ของการ trading เนี่ยบริเวณใกล้ๆ130เป็นตัวอย่างนะครับก็เป็นจังหวะที่จะ
อืม
take profit ในรอบแรกครับ
ค่ะอีกหนึ่งตัวนะคะตัว
ครับผม
AOT บ้างค่ะ เพราะว่าวิ่งมาค่อนข้างจะเร็วเหมือนกันนะคะ
ครับ
แต่ว่าสายการบินต่างๆ ยังไม่สามารถกลับมาทำการบินได้ตามปกติ ตัวนี้ที่ระดับนี้เนี่ยนะคะ
ครับ
67 บาท ถือว่าต้องลงแล้วหรือยังคะ
ครับจริงๆมันเป็นระดับราคาที่สูงเกิน fair value นะครับแล้วก็ถ้ามองที่ราคาตรงนี้เนี่ยผมคิดว่า
อืม ครับผม
จังหวะในการที่จะต้องtake profit เนี่ยผมว่าก็น่าทำเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าดูตรงนี้นะครับแนวต้านที่สำคัญอยู่แถวบริเวณสัก
อือฮึ ครับ
67.5 นะครับทีนี้สัญญาณบวกในทางเทคนิคเนี่ยมันยังไปได้เพราะว่ามันเพิ่งทะลุผ่านในเส้นค่าเฉลี่ย200
ครับผม
วันขึ้นมาแบบเปิดแกลบเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเซนติเมนต์อาจจะไปได้สั้นๆนะครับแต่ผมว่าโซนนี้เนี่ยตั้ง
ครับ
stop profit ไว้น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดแล้วก็แนวต้านประมาณสัก 67.5 ถึง 68 บริเวณนี้ครับ
ได้ครับพี่เทิดครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับพี่เทิดครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ประเมินเอาไว้นะครับความเสี่ยงสูงขึ้นครับกับเซ็ตเน็ตที่มีการวิ่งขึ้นมาเร็วแล้วก็แรงแบบนี้พี่เทิดบอกเหมือนขึ้นรถที่วิ่ง 170 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพราะฉะนั้นอันตรายเหมือนกันนะครับมีจุด stop profit เอาไว้
ค่ะ อืม ค่ะ อา
ในหุ้นแต่ละตัวที่เราเข้าไปลงทุนนะครับแนวต้านแรกคือตรงนี้เลย
ค่ะ
1,450 จุดส่วนต้านต่อไปครับ 1,475 ถึง 1,480 จุดครับ
ค่ะ ส่วนหุ้นแนะนำที่นำมาฝากกันเช้าวันนี้จาก 3 บริษัทหลักทรัพย์นะคะหยวนต้าค่ะมองไปที่แบมนะคะ KGI ให้ไว้ที่ท็อปไทยออยล์ส่วนกสิกรไทยมองไปที่ AWC ค่ะ
พักสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวในแวดวงการเงินธนาคารกันต่อครับ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าตลาดหุ้นจะปรับตัวขึ้นมาแรงแบบนี้นะครับแต่ว่าทางสถาบันตามค่ายต่างๆศูนย์วิจัยต่างๆยังออกมาเตือนกันต่อเนื่องนะครับวันนี้ทาง
ค่ะ ค่ะ อืม
EIC ของไทยพาณิชย์เนี่ยก็มาเตือนเหมือนกันครับว่ามีการประเมินว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยน่าจะเติบโตได้ต่ำที่สุดในรอบถึง
ค่ะ
90 ปีด้วยกัน
โอ้โฮค่ะ
โดยทางด้านของดร.ยันยงไทยเจริญนะครับรองผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารสูงสุด Economic Intelligence Center หรือว่า EIC ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนนะครับคาดว่าเศรษฐกิจโลกในปีนี้จะอยู่ในภาวะถดถอยครับ
รวมนะครับ เราก็ปรับประมาณการจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติลง จากเดิมที่ให้ไว้ 13.1
EIC จึงได้ปรับประมาณการเศรษฐกิจโลกขยายตัวติดลบ 4% ต่ำที่สุดในรอบถึง 90 ปีครับแล้วก็มองว่าเศรษฐกิจไทยในครึ่งหลังของปีนั้นจะขยายตัวได้แบบค่อยเป็นค่อยไปครับส่วนเศรษฐกิจไทยเนี่ยประเมินกันว่าจะขยายตัวติดลบจากที่ประมาณการไว้ที่ติดลบ 5.6% เป็นติดลบ 7.3% จากผลกระทบของโควิด -19 ครับโดยเฉพาะในภาคการท่องเที่ยวและการลงทุนภาคเอกชน EIC จึงได้มีการปรับลดการคาดการณ์นักท่องเที่ยวต่างชาติในปีนี้ครับเหลือเพียง 9.8 ล้านคนจากเดิมที่คาดไว้ที่ 13.1 ล้านคนขณะที่การลงทุนภาคเอกชนมีแนวโน้มหดตัวมากขึ้นครับตามแนวโน้มการบริโภคและการส่งออกโดยมองว่าการส่งออกในปีนี้จะติดลบ 10.4% โดยดร.ยันยงนะครับบอกว่าในภาพรวมเศรษฐกิจไทยนั้นจะฟื้นตัวในลักษณะของ U-shape ครับโดย GDP นั้นจะกลับไปสู่ระดับของปี 2562 ซึ่งเป็นระดับเดิมก่อนเกิดโควิด -19 ได้ในปี 2565 ครับ
ได้มีการปรับประมาณการเศรษฐกิจไทยลงจากลบ 5.6% เป็นลบ 7.3% ซึ่งเป็นการปรับประมาณการซึ่งสะท้อนถึงผลกระทบของโควิด -19 ที่ส่งผลต่อเศรษฐกิจไทยในวงกว้างและมากกว่าคาด จากมาตรการล็อกดาวน์ในช่วงไตรมาส 2 นะครับเราก็ได้เห็น กิจกรรมทางเศรษฐกิจของไทยเนี่ยลดลง อย่างค่อนข้างรุนแรงนะครับโดยเฉพาะในภาคการท่องเที่ยวอย่างไรก็ดีนะครับข้อมูล High Frequency ช่วงล่าสุดเนี่ยก็สะท้อนว่าการผ่อนคลาย การล็อกดาวน์เนี่ยก็ทำให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจโดยเฉพาะการเดินทางในประเทศเนี่ยก็เริ่มมีสัญญาณที่ปรับดีขึ้นอย่างไรก็ดีทาง EIC ก็ยังประเมินว่าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยในช่วงครึ่งหลังของปีนี้เนี่ยจะเป็นไปอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะครับ สาเหตุที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าตัวภาคการท่องเที่ยวซึ่งเป็นส่วนสำคัญของเศรษฐกิจไทยนั้นน่ะก็ยังมีแนวโน้มที่จะ ฟื้นตัวอย่างช้าๆอยู่นะครับ
ส่วนทางด้านนโยบายการเงินนะครับคาดว่าแบงก์ชาตินั้นจะคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับ 0.5% ตลอดทั้งปีรวมถึงมีมาตรการอื่นๆเพิ่มเติมหากจำเป็นภายใต้ภาวะเศรษฐกิจที่หดตัวอัตราเงินเฟ้อที่มีแนวโน้มติดลบและความเสี่ยงด้านการผิดนัดชำระหนี้ของภาคครัวเรือนและภาคธุรกิจที่สูงขึ้น ขณะที่คาดการอัตราแลกเปลี่ยนนะครับในปี 2563 จะแกว่งตัวในกรอบ 31.50 บาท ถึง 32 บาท 50 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นทิศทางการอ่อนค่านะครับเนื่องจากไทยนั้นจะมีการเกินดุลบัญชีเดินสะพัดที่ลดลงมากจากดุลบริการที่หายไปตามจำนวนนักท่องเที่ยวที่หดตัวในระดับสูงครับ
ถือเป็นตัวเลขที่ออกมาประมาณการนะคะเพื่อที่จะให้นักลงทุนภาคธุรกิจต่างๆได้มีการปรับเนื้อปรับตัวนะคะจะได้มีแผนกลยุทธ์ต่างๆเพื่อที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจของท่านด้วยนอกเหนือจากนี้ค่ะเรากลับมาดูกันบ้างนะคะเรื่องราวของนักลงทุนนะคะที่ณปัจจุบันนะคะการลงทุนค่อนข้างผันผวนล่าสุดนะคะทางด้านของ
ครับผม
TMB ธนาคารทหารไทยค่ะแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้กับลูกค้านะคะโดยจะยกเว้นค่าธรรมเนียมการซื้อกองทุนค่ะไปจนถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนี้นะคะเป็นการแบ่งเบาภาระผู้ลงทุนเป็นการชั่วคราวค่ะสำหรับผู้ลงทุนที่เปิดบัญชีผ่านธนาคาร TMB จะได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียมกองทุนที่คิดค่าธรรมเนียมแรกเข้าสำหรับทุกการซื้อสับเปลี่ยนกองทุนที่อยู่ภายใต้การจัดการของบลจ.ทหารไทยบลจ.ธนชาติบลจ. UOB ที่มีจำนวนมากกว่า 70 กองทุนตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาโดยกองทุนของบลจ.ทหารไทยและบลจ.ธนชาติจะได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียมถึงวันที่ 30 มิถุนายนนี้ในขณะที่กองทุนของบลจ. UOB จะได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียมถึงวันที่ 31 กรกฎาคมพร้อมกันนี้ธนาคารเสนอโซลูชันตอบโจทย์ครบทุกความต้องการทางการเงินโดยให้นักลงทุนพักเงินไว้ได้ที่บัญชีออมทรัพย์นะคะเป็นออมโนฟิกที่ให้ดอกเบี้ยรวมโบนัสพิเศษสูงถึง 1.5% ต่อปีถอนเมื่อไหร่ก็ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งได้ผลตอบแทนแน่นอนค่ะ
เดี๋ยวพักกันสักครู่เดียวครับคุณผู้ชมครับในช่วงหน้าจะกลับมากับมุมมองของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยกันบ้างนะครับว่าเขามีการประเมินตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ยังไงครับ
ค่ะ
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่
ค่ะ
3 ของ Money Daily นะครับคุณผู้ชมครับไม่ใช่แค่ตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาดีของฝั่งอเมริกาตอนนี้ความคาดหวังมันกลับมานะทั้งที่หลายๆค่ายหลายๆศูนย์วิจัยเนี่ยก็มีการประเมินตัวเลขเศรษฐกิจที่จะหดตัวนะครับบรรยากาศที่มันอาจจะสวนทางกันแบบนี้มันจะเกิดอะไรหลังจากนี้นะครับเดี๋ยววันนี้พาคุณผู้ชมมาคุยกันต่อครับ
ค่ะ ค่ะไปพูดคุยประเมินทิศทางกันนะคะกับทางด้านของดร.ธนวัฒน์ พลวิชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยและประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะ
สวัสดีครับดรธนวัฒน์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
ครับผมอาจารย์ประเมินยังไงดีครับสำหรับตัวเลขที่ตอนนี้มันออกมาเหมือนจะดูดีกว่าคาดมากๆทางฝั่งอเมริกาสำหรับตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรในคืนวันศุกร์ที่ประกาศออกมาครับอาจารย์
คือเราคงต้องบอกก่อนนะครับว่าเวลาที่เราดูข้อมูลข่าวสารตอนนี้เนี่ย
ครับ
สิ่งที่เราเห็นคือข่าวลบยังดูเหมือนเดิมแต่มันมี
อืม
ค่ะ
ข่าวบวกมากขึ้น
ครับ
อา
คือเราต้องแยกประเด็นนะครับว่าทุกคนจะมองว่าปีนี้เศรษฐกิจโลกเนี่ยติดลบแน่ๆ
ค่ะ
แต่โลกจะฟื้นตัวเมื่อไหร่สถานการณ์ยังน่ากังวลปัจจัยเสี่ยงยังมีอยู่เยอะข่าวลบยังเป็นเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่าข่าวบวกที่มีมากขึ้นเนี่ยเราจะเห็นตั้งแต่การจ้างงานของสหรัฐซึ่งถ้าเราวิเคราะห์เฉพาะสหรัฐตัวเลขนี้เนี่ยนะครับปกติสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยการจ้างงานเนี่ยเป็นการจ้างงานรายวัน
ครับ
และเป็นเรื่องของบริการเช่นพอเปิดร้านอาหารนะครับพอเปิดการขายของโดยทั่วไปเนี่ยการจ้างงานจะกลับมาเป็นปกติ เขาก็จะได้ไม่ต้องไปนะครับรายงานของสำนักประกันสังคมของเขาหรือว่าสวัสดิการของเขาเนี่ยเขาจะได้ไม่ต้องขอ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยก็คือเขาพึ่งพาภาคบริการแล้วก็เหมือนกับรับจ้างรายวันเยอะนะครับเพราะฉะนั้นพอประเทศต่างๆทั่วโลกเนี่ยเริ่มมีมาตรการ reopen คลายจากการล็อกดาวน์เนี่ยก็จะทำให้ตัวเลขการว่างงานนะครับหรือว่าสถิติการจ้างงานเนี่ยมันจะดูดีขึ้นซึ่งผมคิดว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่อธิบายได้อย่างชัดเจนนะฮะตรงไปตรงมา
อืม
แต่ไม่ได้หมายความว่าพอการจ้างงานกลับมาหรือแม้กระทั่งภาพข่าวที่คนเริ่มเดินทางไปเที่ยวกันมากขึ้นเนี่ย
ครับ
หรือเปิดขายของได้มากขึ้นจะหมายความว่าเขามียอดขายเท่าเดิมหรือยอดขายเหมือนเดิมเพียงแต่ว่ามันดีขึ้นจากจุดต่ำสุดที่เคยล็อกดาวน์หรือเคยปิดนะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่คือตัวแรกแต่ว่าถ้าเรามาดูโครงสร้างพื้นฐานของโลกเนี่ย หนึ่งความเชื่อมั่นของโลกนั้นดูไม่ทรุดลงสังเกตได้จากตลาดหุ้นที่มีแนวโน้มขึ้นนะครับ
ครับผม
สองราคาน้ำมันเนี่ยปรับฐานจากระดับที่ต่ำกว่า30ดอลลาร์ต่อบาร์เรลขยับมาเป็น30ดอลลาร์ต่อบาร์เรลขยับมาเป็น35ดอลลาร์ต่อบาร์เรลและปัจจุบันนั้นเกิน40ดอลลาร์ต่อบาร์เรล
อืม 40 ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นสัญญาณของโลกเนี่ยมีสัญญาณของการฟื้นตัวอ่อนๆแต่ทั้งปียังติดลบครับ
อืมค่ะ
อืม
ในส่วนหนึ่งของประเทศไทยถ้าเรามองเนี่ยนะคะตัวเลขความเชื่อมั่นในรอบเดือนที่ผ่านมาถือว่าปรับตัวดีขึ้นนะคะบรรยากาศแบบนี้มันจะส่งผลทำให้ประชาชนกล้ากลับมาจับจ่ายใช้สอยแล้วก็ช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจด้วยหรือเปล่าคะ
ก็สอดคล้องกับคำถามแรกนะครับ
ค่ะ
ครับผม
แต่คำถามแรกที่ถามก็คือน่าจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้ว
อืม
อืม
ทั้งตัวเลขสถิติโควิดระดับโลกนะครับ
ครับ
ค่ะ
กับและก็แยกประเทศโดยเฉพาะเอเชียกับยุโรปนะครับน่าจะผ่านจุดที่แย่ที่สุดไปแล้วแล้วก็ค่อยๆประคองตัว เศรษฐกิจเนี่ยน่าจะผ่านจุดแย่ที่สุดไปแล้วแต่ปัจจุบันก็คือฟื้นตัวแต่ฟื้นตัวในแดนแย่เพราะฉะนั้นดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคที่ปรับตัวดีขึ้นเป็นครั้งแรกในรอบ15เดือนหรือว่าเป็นครั้งแรกในรอบโควิดที่ตั้งแต่เดือนมกราคมของประเทศไทยเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
แต่เราก็ให้มุมมองว่ามันยังอยู่ในแดนแย่ที่สุดในรอบ21 ปี8เดือน
อืม ค่ะ
นั่นหมายความว่าคนไทยยังรู้สึกว่าไม่กล้าใช้จ่าย ไม่กล้าที่จะเรียกว่าลงทุนหรือไม่กล้าทำอะไรมากมายแต่ดีขึ้นกว่าตอนที่เกิดช่วงโควิดเพราะฉะนั้นความเชื่อมั่นที่กำลังค่อยๆฟื้นเนี่ยจะ
ค่ะ
ในการที่จะหรือกระตุกให้มันฟื้นอย่างถาวรเช่นมาตรการของการท่องเที่ยวก็ต้องเสริมการท่องเที่ยวเพราะตอนนี้คนไทยพร้อมเที่ยวนะครับ
ครับ
หรือมาตรการของการที่ให้คนเนี่ยกลับไปจับจ่ายใช้สอยก็จะต้องเปิด 3เราเริ่มคลายแล้วว่า โต๊ะอาหารที่ในร้านอาหารเนี่ยนั่งกันได้หลายคนละ
อืม
นั่งกันได้แบบเป็นครอบครัว
อือฮึ
โรงหนังก็เปิดในเงานั่งคู่กันได้นะเพราะกิจวัตรประจำวันมันควรจะใกล้เคียงปกติเพียงแต่ว่า
อืม ครับ
จะต้องดูแลนะครับเว้นระยะห่างและก็คัดกรองเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าตอนนี้มันเป็นตัวสะท้อนว่าตัวที่มันแย่ที่สุดเนี่ยเราเริ่ม เชื่อมั่นกลับมาละแต่ความเชื่อมั่นยังไม่ดีนะครับค่อยๆดีขึ้นหวังว่าจะดีขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับผม ครับ ครับผมถ้าแบบนี้ตัวเลขเศรษฐกิจที่เราก่อนหน้านี้อาจจะประเมินเอาไว้ค่อนข้างต่ำเนี่ยจะมีการปรับประมาณการไหมครับเพราะตอนนี้ต้องบอกว่า
ค่ะ
ค่าย นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ยังมีการปรับประมาณการลงเพิ่มกันอยู่ฝั่งของเราล่ะครับจะได้เห็นการปรับลดเพิ่มหรือว่าจะกลับมาเห็นการปรับขยับขึ้นบ้างล่ะครับ
ค่ะ
คือตอนนี้ผมคิดว่าตัวเลขที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเราใช้อยู่นะครับก็คือ
ครับ
ค่ะ
-3.5 ถึง -5 เนี่ยเรายังเห็นว่ามันยังใช้ได้เนาะ
ครับ อืม
คือสัญญาเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับหนึ่งเราต้องมานั่งมองนะครับว่าตรงนี้สถานการณ์ของการ
ครับ
โควิดเนี่ยมันคลายจริงไหมนะครับแล้วก็จะต้องมานั่งดูนะครับว่าเอ๊ะแล้วในประเทศไทยมาตรการคลายล็อกมาตรการกระตุ้นเนี่ยปัญหาการเมืองจะมีต่อเนื่องไหมนี่ก็มีข่าวว่าจีนเองเนี่ยประกาศ ท่องเที่ยวเดินทางออกนอกประเทศเนี่ยใช้กำลังซื้อกระตุ้นกำลังซื้อภายในเรื่องแบบนี้นะมันมีมิติต่อเศรษฐกิจนะครับพอสมควรเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยเริ่มมองในเชิงอนุรักษ์ก็คือมันอาจจะติดลบมากกว่า-5 นะครับแต่ว่าณสถานการณ์ตอนนี้มหาลัยการค้าไทยเรายังยืนตัวเลขนะครับการ -5 อยู่ที่บวกลบเนี่ยผมว่าคือปีนี้ลบมากลบน้อยเนี่ย
ครับ ครับ อืม
มันอยู่ในเกณฑ์ว่ารัฐบาลจะอัดฉีดแค่ไหน
อืม
เดี๋ยวภาพเป็นการเมืองเป็นยังไงนะครับ
ครับ
การกระตุกกระตุ้นของทั้งโลกเนี่ยจะมากน้อยแค่ไหนมันยังเร็วเกินไปครับเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยยิ่งรู้ว่าถ้าเศรษฐกิจทรุดเนี่ยเขาจะเสียคะแนนทางการเมืองนี่ทั่วโลกนะครับประธานาธิบดีทรัมป์ก็รู้ว่ากำลังจะเลือกตั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยแรงอัดฉีดเข้าไปเนี่ยผมคิดว่าในช่วงของเดือนกรกฎาคมสิงหากันยาเนี่ยมันจะเป็นหัวเรี่ยวหัวต่อที่จะประเมินได้ชัดเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
เราก็ยังไม่ได้ปรับประมาณการตัวเลขเพียงแต่ว่าเราก็เก็บไว้ในใจว่า แย่กว่า-5ผมคิดว่าทุกคนก็คิดว่าอย่างนั้นก่อนนะครับแต่ว่ายังไม่มีเหตุผลในเชิงมหาลัยแห่งชาติไทยที่เราคิดจะปรับนะครับ
อืมครับผมได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ค่ะได้เลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับฝั่งของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยยืนยันยังไม่มีการปรับประมาณการลงเพิ่มหรือว่าจะขยับบวกขึ้นนะครับเพราะคิดว่าตัวเลขในกรอบลบ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
3.5 ถึง 5 เนี่ยน่าจะยังใช้ได้อยู่
ใช่ค่ะนะคะกลับมาประเมินทิศทางเศรษฐกิจแบบนี้นะคะรวมไปถึงวางแผนกลยุทธ์การลงทุนเพื่อปรับพอร์ตการลงทุนของท่านได้นะคะเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 10:05 น.พรุ่งนี้กลับมาพบกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ